เข้าสู่ในเขตของน้ำตกวิภาวดีแล้วนะทุกคน อย่าขับช้าๆหน่อยนะตรงนี้ ตาขาด ถ่ายป้าย มีความร่มรื่นแล้วก็เป็นธรรมชาติมากเลย เราก็คิดว่าเสียงน่าจะไม่ค่อยได้ยินหรอก เพราะว่า มันมีเสียงรถดังนะทุกคน มาถึงแล้ว ปกติก็เคยมาเที่ยวอยู่บ้างนะทุกคน ถ้าแบบถึงเวลาแบบสงกรานต์อะไรเงี้ย ไม่ก็แบบตอนสมัยเด็กๆก็เคยมาเข้าค่ายอะไรเงี้ย เยาวชนต้นน้ำมีของขายนะทุกคน มีคนมาเที่ยวเหมือนกัน
บอกก็ดีนะ
จ้า
โอ้ยร้อนแต่กูร้อน
เฟิร์นค่าหลวง มันก็ต้องมีบ้าง ติดๆไปบ้าง กี่โมง
ไปรู้อ่ะ
ขึ้นไปถึงชั้น2พอเนาะ ไป อุ๊ย
กูตายแล้วไปถึงแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้เริ่มต้น
เขาบอกลงมาลงไปเลย
ลงเล่นน้ำ
ลงไปเลย
กระโดดลงไปตรงกอไผ่
ไม่ได้ยินเสียงเฉย
ใช่เด็ก เขาลงทางนี้ได้จริงเหรอ
ๆตรงไหนล่ะ
เห็นกอไผ่กออะไร
ไปทางนู้น
<laughs> รู้แล้ว
ปีนอะไรอ่ะ นี่
อ๋อ
ลงไปไหม
เห็นมันบอกจุดที่2แล้วเนี่ย ตรงนู้นก็จุดที่1น่าจะมีทางลงจริง นึกออกไหม ไม่ลง
เอาไม่เอาไป
เคยเล่นมาเยอะแล้วทำแบบเนี้ย <laughs> ดีใจมีคน
ลองไหม
แล้วคือมันไม้มันไม่มี แล้วเราก็ต้องไปอย่างนี้ตลอดอ่ะ เหนื่อยนะ
สู้ๆไม่งั้นมันก็ถ่ายไปข้างหน้า
เดินไปเรื่อยๆ เราก็ถ่ายแบบนี้บ้าง เฮียหลบกล้องเก่ง
ประกันยัง
นี่ ต้นไม้ใหญ่ สวย ข้างล่างนี่มีจุดเล่นน้ำนะทุกคน แต่เราไม่ได้ลงนะ เราเดินไปข้างบน
นำไป ไปไปไป
เพื่อนแบบนี้ดีถ้าแบบกูเดินอย่างนี้ตลอดได้อะ มันสวยไงพอดี
คนละมึงอะมีตาหลังก็เอา
ตาหลังไงมันเป็นที่ที่แบบเล่นน้ำมันดีไง น้ำมันแบบ โอ้มีหลายจุดเนาะ
อากาศมันร้อน
ตึกตึกตึก <laughs> นี่คนตัดเป็นตากล้องก็ต้องแบบพยายามขนาดนี้ <laughs> นึกออกไหม เบื่อจริงๆชีวิต
หนอน
ไปนอนไป
ไปหนอนอันนี้กูไม่กลัวหนอนเลยเหรอ ดูจุดลงนะเราอยู่ตรงนี้นะ
เก่ง เก่ง เราต้องไปดิ
เหนื่อยจัง เหนื่อยแล้วเดินไม่ถึงก็เหนื่อยแล้ว อันนี้ก็สวยดีนะ
เออตรงนี้ก็น่าลงเหมือนกันนะ
บอกแล้ว
เดี๋ยวค่อยลงตอนกลับไง ดูคนอื่นเล่น แต่แบบไม่เป็นไรไง ค่อยๆแบบตัดให้ดีให้แบบอย่าให้ เห็นคนหรือไม่ก็แบบ ปิดหน้าปิดตาก็
อันนี้สงสัยที่เขาทำจุดเล่นน้ำมันที่เดียวกันเลยก็ที่เหมือนแต่ว่ามันต้องลงตรงนี้ไงมันต้องลงจากทางนี้ไม่ใช่ลงจากทาง
ที่ศาลา เขาเล่นทั่วหมดอ่ะ จริง เขาลงทั่วหมดเพราะว่าแบบกลายเป็นแบบมันคนมันเยอะไง
ที่เขาทำ ไง
จะได้ไม่ต้องลงจุดเดียวกันอะไรเงี้ย
ไปไหม
ไปจากทางบนดีไหมเดินไปบนชั้นน้ำตกอ่ะ
มึงไปทางนู้น ไปทางนู้นไปได้เหรอ
ถ้างั้นไปทางนี้แล้วลงทางนู้น ไม่ได้อะที่เรามาเล่นกันอ่ะ
นั่นไง
คือเราเดินขึ้นจาก ตลิ่งขึ้นไปอ่ะ
เราจะไปทางนี้เหรอ ไปทางไหน
เดี๋ยวเอาลงแล้วนายบอกจะไปทางไหนกันแน่
แล้วแต่มึงไง
มาเดินดูตรงนี้ก่อน
ไป
วันนั้นเราเห็นคลิปหนึ่งต้นไม้มันดักทางอย่าง อุ้ย
ตัดลูกใหม่อ่ะเขาใส่กระเป๋าล่างซ้ายคือเขาสั่งมาไงเราก็สั่งให้เขาตัด
อ้าวไม่ไปเหรอ
แล้วเราก็ใส่ได้
เนี่ยไปจากทางนี้เดินขึ้นไปทางนู้น
แล้วจะใส่ทำไมจะซื้อทำไมไปแค่กับเกินไป
นั่นไงมันมีต้นไม้บังอยู่ มันน่าจะมีทางไปนะเราว่า เพราะมันน่าจะนานแล้ว
โอเคไงไม่ต้องซื้อหรอก
เดินไปก็ได้ปะ ไปทางนั้นก็ได้ที่จริงทางนี้มันก็แบบไปได้ที่เราจำได้ไหม อะไรนะ เดี๋ยวขาลงก็ได้ลงทางนั้น สรุปนักแสดงเลยแต่งหน้าทาลิปมาอย่างดี ไม่อยาก
ถ่ายรูป ไม่ได้เห็นน้ำตก
เดี๋ยวดิ กลัวอยู่ อ๋อ ขอโทษ เราไม่ได้ record อีกแล้ว มีปลาด้วย ตัวใหญ่ด้วยนะ ปลาเยอะเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะทุกคน นี่เราถ่ายให้เห็นบรรยากาศ เราจะไปต่อ เนี่ย อ๋อ มันโดนน้ำกัดไง เอาน้ำขึ้นมาก่อน เออ มันก็ไม่ได้ชันเยอะ มันแค่ดูเล็กอะแต่ว่าจริงๆมันก็ดูปลอดภัยดี เพราะว่าพวกเรามันแบบ มันธรรมดา เราชินแล้วไง รอดจากวัดถ้ำวันนั้นมาได้อะไอ้นี่จิ๊บจิ๊บอะยังอยู่ รู้ ไม่ได้เป็นห่วงหรอก ไม่ มันไม่ได้อันตรายอะไร อันตรายกดไม้มันแหลมแหลมนิดนึงอะไอเส้นทางมันแบบเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเลย ข้ามไปได้ อย่าเพิ่งข้ามอะไปได้ โอ้สูงจัง นั่นน่ะเขารอดไป
โอ้โหรอดไงวะ
นั่นน่ะเห็นไหม ถ้าข้ามกูว่าแบบเดี๋ยวเป็น
ข้ามไม่ได้อยู่แล้ว
บางคนอ่ะเขาต้องมีพิเรนข้าม แต่ว่ามันมีทางรอดไง
ใช่ลองรอดดิ
อ่ะ